ถ้าผมเอาไปขับแล้วไม่ถูกจริตไม่ถูกใจผมทาง CARSOME ช่วยอะไรผมได้พี่จริงเหรอ
ซื้อคืนโดยไม่ถามเลย
ราคาไหนราคานั้น ราคาที่คุณเห็นคือราคาที่คุณจ่าย
รถก่อนส่งมอบของเรามีการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องพวกนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดเลยนะครับ
ดูได้
อ่า
ลองได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายซื้อไปแล้วคืนได้ด้วย
ครับผม คืนได้
ไม่ยอมแมว
ใช่
ราคาเดียวพูดง่ายๆแล้วทุกอย่างจบทุกปัญหาจริงๆ
ใช่ ถูกต้องครับ
และอย่าลืมนะครับซื้อขายรถยนต์มือสองต้อง CARSOME มั่นใจง่ายเหมือนนับหนึ่งสองซ้ำ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand .tv ทุกท่านครับผมนิธิท้วมประถมครับวันนี้ครับผมอยู่ที่ CARSOME CARSOME คืออะไรวันนี้เราจะพาแฟนๆมารู้จักกับแพลตฟอร์มซื้อขายรถยนต์มือสองที่ชื่อว่า CARSOME ผมเองเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับรู้จัก CARSOME ผ่านสื่อต่างๆมามากมายแต่ผมเองก็ไม่ได้รู้จักตัวจริงเสียงจริงของ CARSOME เขานะว่าแพลตฟอร์มการซื้อขายรถยนต์มือสองของ CARSOME นั้นมีบริการอะไรบ้างมีความแตกต่างจากแพลตฟอร์มการซื้อขายรถยนต์มือสองของค่ายอื่นๆอย่างไรจุดเด่นของ CARSOME คืออะไรบริการของเขาคืออะไรและทำไมลูกค้าถึงต้องเลือก CARSOME วันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับทุกมิติการซื้อขายรถยนต์มือสองผ่านแพลตฟอร์ม CARSOME กันนะเพราะวันนี้ผมมีตัวแทนจาก CARSOME มาอธิบายในรายละเอียดให้เราได้รู้จักกันในทุกขั้นตอนในทุกมิติว่าจุดเด่นของ CARSOME คืออะไรและเราจะมั่นใจกับบริการของ CARSOME ได้อย่างไรและ CARSOME มีประโยชน์กับลูกค้ามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรู้จัก CARSOME กันเลยครับ
Yeah, two, three, four, eh, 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 oh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, I, I, eh, oh, eh, eh, oh, eh, I. Baby, you can get on my boat and make it rock, yes. Eh, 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 oh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, I, I, eh, oh, eh, eh, oh, eh, I. Baby, you can get on my boat and make it rock, yeah.
และเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับพี่หนุ่มนะครับซึ่งเป็นตัวแทนจาก CARSOME จะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับบริการของ CARSOME ว่าเป็นอย่างไรบ้างนี่พี่หนุ่มรอเราอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
ครับสวัสดีครับพี่เต้ยครับ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมครับ
สวัสดีครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะครับที่สละเวลา
ครับผม ยินดีครับ
มาบอกรายละเอียดของ CARSOME
ครับผม
ผมเองรู้จัก CARSOME ผ่านสื่อต่างๆมาเยอะเลยว่าเป็น
ยินดีครับ
แพลตฟอร์มซื้อขายรถยนต์มือสอง
อ่ะ ครับผม
แต่ผมอยากทราบครับพี่ว่า CARSOME เองเนี่ย บริการของ CARSOME CARSOME คืออะไรก่อน
อ่ะอย่างนี้ครับ
ครับพี่
CARSOME ของเราครับคืออธิบายอย่างเงี้ยของเราเป็นแพลตฟอร์มนะครับซื้อขายรถยนต์มือสองออนไลน์ซึ่ง
อืม
จริงๆเราอ่ะวัตถุประสงค์คือเราต้องการที่จะมอบประสบการณ์ในเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ความสะดวกรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการซื้อและการขายผ่านแพลตฟอร์มเราแพลตฟอร์มเดียวเลยซึ่งปัจจุบันนี้รอบๆเพื่อนบ้านเราก็มีนะไม่ว่าจะเป็นอ่าอินโดนะครับมาเลสิงคโปร์และปัจจุบันก็ที่นี่ก็คือประเทศไทย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นะครับ
ซึ่งผมเนี่ยเห็นสโลแกนนะครับว่าจบทุกปัญหาที่
ครับผม
CARSOME ของเราเนี่ยถ้าจะมองในเรื่องของความแตกต่าง อย่างที่ผมเห็นตรงนี้
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นจุดตรวจสภาพรถยนต์ครับ
ครับ
ซึ่งรถของเราทุกคันนะครับก่อนที่จะซื้อเข้าของเราจะต้องมีช่างชำนาญการนะครับที่เห็นด้านหลังเนี่ยของเรามีการตรวจนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดว่ารถคันนี้มีการตัดต่อจมน้ำพลิกคว่ำชนหนักติดแก๊สไหม
อ๋อ ตรวจ บริการ CARSOME
ครับผม
ให้เคลียร์เคลียร์
ครับ
มีทั้งซื้อเข้า
ใช่แล้วก็
และขายด้วย
ขายออกใช่ครับ
อ่าแต่ขายนี่เป็นหลักละ
ถูกต้องครับ
ซื้อก็เป็น turn กันไป
ใช่ครับ
ให้บริการกับลูกค้าด้วย
ใช่
อย่างถ้าเอามา turn ตรงนี้เป็นจุดตรวจสภาพรถยนต์
ครับผม
คุณพี่นี่ก็จะตรวจเช็ค
ใช่ครับ
กี่จุดนะพี่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเลยเหรอ
ทุกจุดที่มีโอกาสที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อะไรอย่างนี้ครับ
และการตรวจสภาพของเราพี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดพี่
ไม่จมน้ำ
ไม่จมน้ำ
ตัดต่อพลิกคว่ำรถไม่สูญหายแน่นอนก่อนที่จะเอาเข้าของเรา
อ๋อ
บอกเลยรับประกัน
อ๋อ ไม่มีชนหนักไม่มีย้อมแมวไม่มีจมน้ำ
ใช่ครับตัดต่อพลิกคว่ำมาไม่มีเนี่ยนะ
ใช่ไหมไม่พลิกคว่ำไม่จดประกอบ
ต้องครับ
ตัดหัวมาอะไรมาไม่มีแน่นอนอ๋อ
ถูกต้องครับถูกต้อง
โอเคแล้วก็ตรวจหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดในรายละเอียดปลีกย่อย
ถูกต้องครับ
ทั้งเครื่องยนต์ช่วงล่างภายใน
เครื่องยนต์นี่เรายิ่งต้องละเอียดเลยมันคือหัวใจสำคัญของรถยนต์ผมว่าคือที่นี่ละเอียดมากๆครับ
ซื้อเข้าเนี่ย
ครับผม
เราตรวจหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเพื่อให้รู้ว่ารถคันนี้มีสภาพอย่างไร
ครับ ใช่
ก่อนที่จะปล่อยออกไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดนี้ต้องถูกดูแลให้หมด
ต้อง ถูกต้องครับก่อนส่งมอบเราต้อง recheck ตรวจสภาพความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ body ต่างๆคือต้องแบบสมบูรณ์พร้อมใช้งานสำหรับลูกค้าที่จะต้องเอาไปใช้ต่อ
ครับ เกรดของเราพี่
ครับผม
เรามีเกรดไหม
ของเราจะแบ่งเป็นเกรดครับแต่ว่าของเราที่จะเอามาจำหน่ายในแพลตฟอร์มของเราได้ครับ
ครับพี่
คือจะต้องเป็นเกรด A เท่านั้นต้องเป็นรถที่แบบว่าไม่ผ่านการชนมาเลยใช่
ที่ผมเห็นอันนี้ปะ
ใช่ครับที่เห็นตรงนี้เลยที่เตรียมส่งมอบอยู่
อ๋อเดี๋ยวไปดูนะด้วยนะครับนี่อันนี้คือกำลังจะส่งมอบ
ใช่ครับเตรียมกำลังจะส่งมอบแล้ว
โหและนี่ท่านผู้ชมดูที่เขาส่งมอบดูที่ศูนย์อันนี้เราอยู่ที่
อ่า Experience Center สาขารังสิตหรือ
รังสิตเฮ้ยมันสบายมันสะอาดตามากครับท่านผู้ชมแล้วเขามีทั้งหมดห้าสาขา
ห้าสาขาครับ
ทั่วกรุงเทพเลยนะครับอันนี้ดีมากนี่ก็คือพร้อมใช้พร้อมขาย
ถูกต้องครับ พร้อมใช้พร้อมขายรอรอลูกค้ามารับรถอย่างเดียวแล้ว
นี่จะส่งมอบแล้วเนี่ย เนี่ยจะส่งมอบแล้วด้วย
ใช่ครับ
พี่ดูตัวนี้ ซี เอ็กซ์ ไฟว์นี่
อ่า อย่างนี้ครับพี่พี่เต้ยครับเสริมนิดนึงครับรถทุกคันนะครับก่อนที่ส่งมอบเนี่ยบอกลูกค้าก่อนเลยว่ารถของเราจะมี
สภาพกิ๊บๆเลยครับ
warranty ให้ด้วยนะอ่า warranty ให้หนึ่งปี
อ่า
สองหมื่นกิโลเมตรอันเนี้ยลูกค้ามีปัญหาหรือพี่เต้ยซื้อไปเนาะมีปัญหาพี่เต้ยเอาเข้าซ่อมได้ที่ศูนย์นั้นๆเลยสมมุติว่าพี่เต้ยออกมาด้าไปพี่เต้ยเข้าศูนย์ที่มาด้าได้เลย
เออ เฮ้ย นี่กับพี่กำลังจะพูดถึงจุดต่าง
ถูกต้องครับอันนี้คืออีกหนึ่งจุดต่าง
จุดต่างของ CARSOME เมื่อเทียบกับผู้ให้บริการรายอื่นๆ
ถูกต้องครับ
โอเคหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดมาชัดเจน
อ่าใช่ครับ
รับประกันอีกหนึ่งปีโดยการรับประกันนี้นะครับท่านผู้ชมครับดีมากๆคือคุณสามารถเอารถเข้าศูนย์บริการนั้นๆ
ใช่ ใช่ครับ
หนึ่งปีนะ
ฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่นะดังนั้นอะไหล่ก็จะเป็นอะไหล่ที่มาจากศูนย์เท่านั้น
อะไรแท้นั่นนี้ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดแล้วแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้แน่ๆเพราะคุณจะซื้อแบรนด์ไหนก็ได้ที่คุณต้องการ
ใช่ อ่า
แต่คุณก็เอาเข้าศูนย์ได้ด้วยถ้าคุณไม่มั่นใจเอางี้ดีกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดแล้วเนี่ยคุณไม่มั่นใจนะว่าเฮ้ยเจ้า
ถูกต้อง ใช่ครับ
Mazda คันนี้เนี่ยพี่หนุ่มจะตรวจเช็คผมให้จริงหรือเปล่าเอานี้พูดแบบโกงๆกันเลยนะ
อ่า ใช่ครับ
เอาเข้าศูนย์เลยเช็คระยะเลยฟรีอยู่แล้วหนึ่งปี
ครับ ค่าแรงก็ฟรีอยู่แล้วครับมันอยู่ในของเราพูด
ฟรีด้วย อยู่ในประกันนั้นอยู่แล้วหนึ่งปี
ถูกต้อง คือเรามองว่าเอ๊ะมันแค่รับประกันจริงๆแล้วมันเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าด้วยนะ
อ่าฮะ
ยังไงคือสมมติว่าพี่เต้ยอยู่ภาคใต้เวลารถมีปัญหามาพี่เต้ยเอาเข้าซ่อมได้ที่ศูนย์บริการที่ภาคใต้ได้เลยไม่จำเป็นต้องกลับมาหาเราที่ศูนย์บริการที่นี่
ครับ ใช่ ผมต้องขับมาที่นี่นะ
ถูกต้องครับ
ตายนะถ้ากลับมาซ่อมที่นี่
ใช่ครับคือเรามองแล้วว่าเอ้ยมันมันมัน support กับผู้บริโภคใช่ครับ
เป็นความสะดวกแล้วก็เป็นความน่าเชื่อถือ
ใช่ใช่ครับ
ของรถที่ขายผ่านเราด้วย
ถูกต้องครับ
ถ้ารถไม่ชัวร์ถ้ารถไม่แม่นเอาเข้าศูนย์จุกนะ
ใช่ครับ <laughs> แน่นอน
นะครับแต่นี่ก็แปลว่ารถเขาต้องชัวร์รถเขาต้องแม่นจริงๆแล้วก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยนะครับว่าถ้าคุณซื้อรถผ่าน
แน่นอน ครับ
CARSOME
ครับผม
นะครับเข้าสู่ได้หนึ่งปีฟรีระยะทางเท่าไหร่นะครับ
สองหมื่นกิโลเมตรครับ
สองหมื่น กิโลนะก็ถือว่าคุณเข้าไปตรวจเช็คได้เลยนอกจากการเข้าศูนย์แล้วอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆครับท่านผู้ชมครับถ้าผมเอาไปขับแล้วไม่ถูกจริตไม่ถูกใจผมทาง
อ่า
CARSOME ช่วยอะไรผมได้พี่
เราซื้อคืนโดยที่ไม่มีคำถามเลยว่าพี่เต้ยรู้สึกยังไงกับรถคันนี้หรือรถเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยถึงนำมาคืนเราเราซื้อคืนโดยไม่ถามเลย
จริงเหรอ ไม่ถามเลย
จริงครับ
อ่ะสมมติผมซื้อ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวนี้ไป
อ่ะ
ผมขับแล้วเฮ้ยหลอนๆไม่ชอบ
ครับผม ครับผม
แต่รถไม่ได้มีอะไรเสียหายถูกไหมรถไม่ได้เสียไม่ได้เป็นความผิดของรถ
ไม่ได้มีเสียหาย ใช่ครับ
แต่เป็นความผิดของผมอ่ะผมรู้สึกหลอนๆผมขายพี่คืนกลับได้ปะ
ครับผม คืนได้เลยครับซึ่ง
ได้เลยเหรอ
บางครั้งอ่ะเวลาเราจะซื้อรถสักคันหนึ่งอะครับบางทีมันก็อาจจะอารมณ์ชั่ววูบนะแต่ว่าก่อนก่อนก่อนที่
ครับพี่ <laughs> อารมณ์ชั่ววูบ
ใช่อาจจะอารมณ์ชั่ววูบ
แม่บ้านไม่อนุมัติอ่าเกิดอย่างนั้นโอเค
อ่าอารมณ์ประมาณนั้นซื้อไปแล้วสุดท้ายแล้วไปถึงที่บ้านแล้วแม่บ้านไม่อนุมัติ
เออเว้ยอันนี้ดี
ต้องกลับมาคืนอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาคืน
นอกจากหลอนแล้วแม่บ้านไม่อนุมัติเราซื้อคือเราหักค่าใช้จ่ายอะไรไหมพี่
ไม่มีครับไม่มีค่าบริการใดๆเลยครับ
เหรอ ภายในห้าวัน
ถูกต้องครับนำกลับมาได้เลยไม่มีคำถามจุกจิกแน่นอน
เฮ้ย ขอให้อยู่ในสภาพเดิมอ่ะพูดง่ายๆไม่ใช่คุณไปชนยิบยุบยิบมานั้นไม่รับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องถูกต้องครับ
อันนั้นต้องมีค่าเสียหายต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณเอาไปสภาพไหนกลับมาสภาพนั้นเพราะคุณไม่ชอบใจในรถคันนี้คิดว่าขับแล้วไม่ใช่จะมาดูคันใหม่ หายคืนกลับไปได้เลย
อ่า ได้ครับ ก่อนจะคืนเราจะมาดูคันใหม่กันไหมอันนั้นมาตกลงกันอีกทีหนึ่งใช่ครับ
มาว่ากันแต่คันนี้คืนได้แน่ๆเฮ้ยแล้วพี่ได้อะไรเนี่ย
ได้แน่ๆครับพี่ อย่างน้อยๆถ้าพี่เต้ยมาซื้อกับผมแล้วรู้สึกว่าการบริการเนี่ยรู้สึกดีอ่ะพี่เต้ยจะบอกต่อไหม
ครับ เออ เออก็บอกต่อนะ
อ่ะ แน่นอนนี่นี่นี่คือสิ่งที่เราอยากจะทำให้ผู้บริโภคเขาได้เห็นว่าเอ้ยนี่แหละแพลตฟอร์มเราแบบทำได้ถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้วที่เขาบอกว่าอีกหนึ่งสโลแกนที่พี่ชอบโฆษณามากๆจบทุกปัญหาจบไงพี่
จบทุกปัญจบทุกปัญหาคือของเรามันได้ทั้งซื้อแล้วก็ขายหน้าที่เดียวเลยแบบมันง่ายมากคือ
ถ้าลูกค้าเนี่ยขับรถมาผมมาขายรถกับพี่
ครับผม ครับผม
ผมต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างนอกจากผมเอารถกับทะเบียนรถผมมาให้พี่แล้วเนี่ย
จริงๆที่นี่เรามีบริการให้ลูกค้า support ทุกอย่างเลยครับพี่เต้ยครับอันดับแรกถ้าสมมุติว่ามาซื้อของเราลูกค้าสามารถดูผ่านเว็บไซต์ก่อนก็ได้
อ่า
ดูผ่านเว็บไซต์
อีกหนึ่งแพลตฟอร์มของ CARSOME
ใช่ ดูเสร็จปุ๊บเลือกว่าจะทดลองขับคันนี้โดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นที่ต้องจองก่อนนะครับ
ฮะ
ลูกค้าเพียงแค่ดูแล้วเดี๋ยวอ่ะใช่ดูดูผ่านเว็บเลย
ดูจากเว็บนะ อ่า อ่า
แล้วเดี๋ยวลูกค้าลงทะเบียนไว้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ฝั่งเราครับติดต่อเข้าไปหาลูกค้าเพื่อที่จะสอบถามว่าลูกค้าต้องการทดลองขับไม่ว่าจะลูกค้าจะ
ลงทะเบียน อ่า
walk in เข้ามาที่โชว์รูมเรา
ครับ
หรืออีกหนึ่งบริการลูกค้าต้องการทดลองขับที่บ้านเราสามารถนำรถไปให้ลูกค้า test drive at home ได้ฟรี
ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าบริการใดๆเลยเอาไปให้ถึงหน้าบ้านเลยทดลองขับได้เลย
หรือจะที่ออฟฟิศอะไรก็ว่าไปในสถานที่สะดวกเดินดูรอบคันให้จุใจ
ยินดีครับ เอาเต็มที่
ระยะทางขับก็สิบยี่สิบโลอ่ะอ่ะที่ขับ
อ่าให้มันดูพอประมาณหนึ่งอันนั้น
พอประมาณนะไม่ได้ขับไปหัวหินไม่ขับไปพัทยานะเอาขับกันรอบๆสถานที่ตรงนั้น
ครับผม <laughs> ครับผม
ให้คุณได้ได้ยินเสียงรถได้รู้จัก feeling ของรถอ่าไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย
อ่าได้สัมผัสเขาเนาะ ไม่เสียครับครับไม่มี
ก็คือเป็นบริการจริงๆใช่ไหมครับที่จะทำให้ลูกค้า
ใช่ครับนี่คืออีกหนึ่งบริการ ใช่ครับ
ได้รับความสะดวกมากที่สุดอันนั้นคือจองผ่านเว็บไซต์
ครับ ใช่ครับ
หรือถ้าเราใกล้ Experience Center ทั้งห้าสาขาเนี่ยครับพี่
Walk in อ่า ก็
เรา walk in เข้ามาแล้วขั้นตอนจะไปยังไงอยู่ดีๆผมเดินดุ่มๆไปแล้วได้ไหม
ถ้า ได้ครับได้หมดคือเข้ามาเราจะมีที่ปรึกษาการขายที่
ครับพี่
รออยู่หน้า
อ่า
ศูนย์บริการอยู่แล้วตรงนี้เดี๋ยวเขาจะพามาดูไม่ว่าจะเป็นรถต่างๆที่มีอยู่ในสต็อกเราอ่ะอันดับแรกเขาจะพาดูในเว็บไซต์ก่อนจะดูคันไหนนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากนั้นถ้ารถมันอยู่สาขานั้นก็สามารถเดินพาชมได้เลยนะครับ
ครับ อ๋อโอเค อือฮึ แล้วก็ถ้าชอบแล้วสะดวกเวลาก็เอาไปรอขับ
ถูกต้องครับ
ก็รอเวลาขั้นตอนหน่อยรออ่า
ใช่ครับอันนี้ทุกสาขานะครับเพราะว่าของเรามันมีห้าสาขาในปัจจุบัน
ครับ ครับพี่
ก็จะมีบางนานะครับบางใหญ่บางบอนรังสิตแล้วก็รัชโยธิน
อ่าก็ครอบคลุมนะ
คือสะดวกผมบอกเลย ครอบคลุมครับ
ก็ครอบคลุมกรุงเทพเลย
ครอบคลุม ใช่ครับ
เนาะดูได้
แล้ว อ่า
ลองได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายซื้อไปแล้วคืนได้ด้วย
ครับผม คืนได้
ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่คืนที่ต้องอยู่บนข้อตกลงกันนะว่าคืนในสภาพเดิมนะ
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับต้องคือสภาพเดิม
ไม่ใช่ไปชนหมูชนหมามาแล้วยุบยับมาแล้วมาคืนไม่ได้นะต้องเสียค่าใช้จ่ายนะ
ครับ
ตรงจุดนี้คือหนึ่งบริการของเขา
ใช่ครับอันนี้คือบริการซื้อ
เดี๋ยวนะพอปุ๊บแล้วขั้นตอนผมอะคือผมอะโอเคผมถูกใจคันนี้ปั้ง
อ๋ออ๋ออย่างนี้หลังจากทดลองขับแล้วทุกอย่างโอเคเรียบร้อยแล้วเรามีบริการทั้งซื้อสดแล้วไฟแนนซ์ไฟแนนซ์เราก็มีบริการให้ซึ่ง
ไฟแนนซ์เรายังไง
ง่ายมาก สมมติว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้าน
เหรอ
นะครับ ฟรีถึงบ้าน แล้วก็จัดไฟแนนซ์เนี่ย ผมบอกเลยของเราไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นแอบแฝง ราคาที่พี่เต้ยเห็นหน้าเว็บ นั่นคือราคาเน็ตสุทธิแล้ว
นี่สุทธินะ
รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ไม่มีค่าจัดค่าโอน
อ๋อ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดขายของ
ใช่
CARSOME นี่คือหนึ่งบุคลิกของ
ใช่ครับ
CARSOME เลยว่าราคาไหนราคานั้น
ถูกต้องครับ
ราคาที่คุณเห็นคือราคาที่คุณจ่าย
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรบวกเพิ่มไม่มี plus
ถูกต้องครับ
ไม่มีค่าน้ำร้อนน้ำชาใดๆอีกแล้วคุณจะได้รู้กำลังของคุณด้วยว่าอ่ะ
ครับผม
ถ้าคันนี้ แปดแสน บาทคุณพร้อม แปดแสน บาทจบ
จบครับ
ไม่มีว่ามา แปดแสน บาทบนเว็บแต่หน้างาน แปดแสนสอง แปดแสนสาม ไม่มี
ไม่มีครับ เน็ตแล้วครับเน็ตแล้ว
โหเยี่ยมอันนี้เราจะได้รู้เลยครับท่านผู้ชมครับว่าเราพร้อมหรือไม่พร้อมต่อรองได้ไหม
ครับ ต่อรองได้ครับ แต่ว่าในแต่ละเดือนเราก็จะมีแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ
อืม
อะไรเงี้ย ต้องคอยติดตาม
ถ้าเกิดว่าผมเดินมา แปดแสน คันนี้ผมมาต่อผมขอ เจ็ดแสนเก้า ได้ไหม
อัน
ต้องมาคุยกันเป็นเคส by case
อ่าต้องใช่ต้อง มาคุยกันเป็นเคส by เคสกันครับ
อ่าโอเค
เพราะว่าเงื่อนไขการขายไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือไฟแนนซ์มันต้องคุยรายละเอียดที่แตกต่างกัน มันมีรายละเอียดด้านใน
อ๋อแต่ที่แน่ๆคือทางนี้มีบริการให้ครบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับคือผมมาตัวเปล่าก็ได้แหละพูดง่ายๆ
ครับผม
หลักฐานการเงินให้ครบ
ครับผม
ทางนี้บริการให้อยู่แล้วมีไฟแนนซ์รองรับด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ไฟแนนซ์ผ่านพี่เต้ยรอรับรถที่บ้านได้เลย กรุงเทพปริมณฑลเราเอาขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้ฟรียันหน้าบ้าน
ฮะ
ไม่มีค่าบริการเพิ่มเติมอีก
เหรอ อีกแล้ว
ฟรีอีก
ก็คือแปดแสน
ใช่ครับเน็ตนี้เน็ตตามนี้เลย
จบที่แปดแสนด้วย คือผมไปรอบ้านผม
ถูกต้องครับ
พี่เอารถไปเลยถ้าไฟแนนซ์ผมผ่าน
ใช่ครับ
พี่ไปส่งรถให้ผมเลยก็อยู่ในแปดแสน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอ้ย
หรืออีกหนึ่งประสบการณ์ส่วนตัวผมเนาะผมก็เคยขายลูกค้าที่เป็นลูกค้าต่างจังหวัด
ครับ
ลูกค้ายังไม่เคยเห็นรถตัวจริงเลย
อืม
นะครับ ไม่เคยเห็นรถตัวจริงคือหลายเคสมาก ซึ่งจัดไฟแนนซ์เราก็จัดถึงบ้านอยู่แล้ว จะเหนือใต้ออกตกเราจัดถึงบ้านหมดแล้ว
อันนี้หมายความว่าดูผ่านเว็บไซต์กันมา
ถูกต้องครับ ดูผ่านเว็บไซต์มาจะด้วยความที่วิดีโอคอลก็ได้หรือ
เออ เออ อ่าโอเคโอเค
ก็จะมีแบบช่างที่แบบว่าเขาเรียกว่าตรวจสอบสภาพรถมือสองออนไลน์พวกนี้ก็มีเหมือนกันลูกค้าผมทำค่อนข้างเยอะลูกค้ายังไม่เคยเจอหน้าเซลล์เลย
อืมอืม อืมอืมอืม
แต่รับรถจะอยู่ต่างจังหวัดก็ใช้ได้
เออเว้ย เราส่งให้แต่ถ้าไกลๆก็ต้องมาคุยกันเป็นเคส
ง่าย ใช่ครับเราส่งให้
by เคสนะครับว่า
ถูกต้องถูกต้องครับ
ระยะทางมันมีผลอยู่แล้วมีต้นทุนอยู่แล้วก็มาคุยกันแต่ในวันนี้กรุงเทพปริมณฑล
ถูกต้องถูกต้องครับ
CARSOME ส่งให้
ส่งฟรีใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้โอเคส่งให้ฟรีด้วย
ใช่ครับ
และที่พี่หนุ่มบอกเขาบอกว่ากริปกริปไปดูข้างในดีกว่าว่ากริปแค่ไหนพี่
มาดูเลยครับพี่เต้ยครับ
นี่ตอนนี้เรามากันแบบสดๆนะไม่ได้เตรียมเป็นไง
อันนี้คือสภาพรถยูทนะฮะ
เฮ้ยใหม่วะ
นี่คือรถยูทฮะ
เฮ้ยใหม่ใหม่เออโอเค
นี่ครับ
ก็คือยังไงก็ตามมันไม่ใช่รถป้ายแดงมันคือรถมือสองแต่เป็นมือสองที่สภาพกริบมากๆนะครับเก็บงานดีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างที่ผมบอกคือเราเลือกเกรด A เท่านั้นอ่ะรถก่อนส่งมอบของเรามีการตรวจเช็คนะครับ
น้ำมันเครื่อง
อ่ะน้ำมันเครื่องพวกนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดเลย
โอ้เหรอ
นะครับ มีมีมี
เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดด้วย
ใช่ครับ
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยแล้วก็เข้าศูนย์ได้อีก
เข้าศูนย์ได้อีกครับ
อีกหนึ่งปีสองหมื่นกิโลโอ้
ใช่
โหคลิปครับท่านผู้ชมคืองานดีอ่ะเก็บงานดีนะสิ่งที่ผมว่าเป็นพระเอกของเขาแหละก็คือในเรื่องของการตรวจเช็คหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเนี่ยชัดเจนแต่
ครับผม
ให้มันมั่นใจที่สุดคือคุณสามารถเอารถเข้าศูนย์ได้
ถูกต้องครับ
ตรงจุดนี้ผมถือว่ามันขาดนะเพราะว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งร้อยหกสิบจุดหนึ่งร้อยห้าสิบจุดใครก็พูดได้
ครับผม ใช่ท้ายที่สุดศูนย์บริการเขาเป็นคน
ตรงไปตรงมา ใช่สุดท้ายศูนย์บริการจะเป็นคนตรวจเช็คเองเพราะผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยที่ซื้อไปเอาเข้าศูนย์
ถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าต้องการความมั่นใจว่าเฮ้ยมันตรวจเช็คเราไปเช็คกิโลเช็คสภาพกันเพราะไงก็ฟรีอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ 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 ยิ่งยิ่งของเรามีบริการซื้อคืน ห้า วันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
นั่นแหละเป็นช่วงที่เวลาลูกค้าเข้าไปดู เอ้ยถ้ารถมีปัญหานั่นนู่นนี่ไม่ตามที่เซลล์พูด เขาคืนได้นะช่วงเวลานั้นเลย
เออภายในห้าวันใช่ไหมเออเมื่อกี้ที่บอกว่าซื้อคืนต้องภายในห้าวัน
ใช่ครับ ใช่ครับ คืนได้เลย ใช่ครับ
เราก็อาศัยห้าวันนั่นแหละเอาเข้าศูนย์
นั่นแหละครับ ถูกต้องครับ
ให้ศูนย์เช็คว่ารถคันนี้ย้อมแมวไหมมีอะไรเสียหนักเสียเบาเกียร์จะไปไหมเครื่องจะไหวไหมเช็คไปเลยแต่ยังไงมันก็รับประกันหมดอยู่แล้วอะอย่างนี้ครับพี่ลูกค้าส่วนใหญ่กรุงเทพต่างจังหวัดส่วนใหญ่ที่มา
ใช่ ใช่ครับ ครับผม จริงๆเฉลี่ยพอๆกันนะ แต่แต่ส่วนตัวผมอะมาจากต่างจังหวัดเยอะมากเลยราคาแล้วก็การบริการเราเราเข้าถึงเขาต้องบอกอย่างนี้ก่อนลูกค้าต่างจังหวัดหลายๆท่านนะครับเขาจะกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่าย
อ๋อ อือฮึ
แต่พอเรากล้ารับประกันว่าคุณไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นส่งมอบ
Net price
จัดไฟแนนซ์ใช่คือลูกค้าแบบชอบชอบในในบริการตรงนี้ของเรามากๆเลย
ก็คือไม่ย้อมแมว
ใช่
ราคาเดียว
ใช่
แล้วทุกอย่างจบทุกปัญหาจริงๆ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ทั้งซื้อทั้งขายนะ
ใช่ทั้งซื้อทั้งขาย
นี่ดูดิสภาพยังดีๆอยู่เลยอ่ะโอ้ยใช้ได้เลย
อันนี้ในส่วนของฝั่งซื้อ ส่วนฝั่งขายก็ง่ายเช่นเดียวกันนะพี่เต้ยฝั่งขายก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของเรา
ครับ โอ้ผมเดินแล้วผมเอียง
<laughs> ลมเย็นลมเย็นช่วง
<laughs> โอเคเราเอียงโอเคฝั่งขายครับ
อ่ะฝั่งขายเนี่ยคือเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์เหมือนเดิมเลยครับ
ครับ อ่าฮะ
ลงทะเบียนไว้ว่าต้องการขายรถ แล้วทางทีมงานผมหรือว่าเจ้าหน้าที่เขาติดต่อมาเพื่อสอบถาม
อ๋อ
แล้วก็นัดวันที่จะเอารถเข้ามาประเมินราคา ซึ่งเรามีช่างชำนาญการนะ
อ๋อ
ช่างชำนาญการตรงนี้เราผ่านการอบรมมาอย่างดี ตรวจแบบนี้แหละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุด เพราะว่าอย่าง
เหมือนกับที่เอาเข้าไปตรงนั้นใช่ไหม
ถูกต้องครับ ตรวจแล้วก็สามารถคุยหรือตกลงราคาตรงนั้นได้เลย แล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าเขาพึงพอใจในราคาที่เราเสนอให้
เราเสนออ่า
เราก็สามารถซื้อได้เลยตรงนั้น ภายในหนึ่งชั่วโมงเงินโอนเข้าบัญชีลูกค้า
หนึ่งชั่วโมง
ใช่ ในกรณีที่ติดไฟแนนซ์อยู่ เรามีบริการปิดไฟแนนซ์ให้ด้วยฟรี
จบ
ถูกต้อง เรามีราคากลางที่ดูตามตลาดอยู่แล้วครับ ในการซื้อขายเราก็ต้องมีช่องว่างระหว่างในการที่เราจะเอาไปทำกำไร
อ๋อโอเคโอเค เอาไปทำรายได้แน่นอนชัดเจนอ่าโอเค
อ่าถูกต้องครับอีกหนึ่ง
ก็คือราคาพี่บอกว่าเป็นราคามาตรฐานวันนี้ทุกอย่างมันมีศูนย์กลางของมันอยู่
ถูกต้องครับ
ก็คือแพลตฟอร์มของ CARSOME นี่แหละอันนี้คือขายซื้อก็เช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมก็ช็อปในนี้ได้เลย
ใช่ ถูกต้องครับ
ไม่ต้องตระเวนไปหรอกว่าเพราะรถหนึ่งคันเนี่ยผมเชื่อว่ารถหนึ่งรุ่นหนึ่งยี่ห้อมันมีหลายคัน
ใช่ครับ
อย่างเนี้ยอ่ะสมมติ Honda Honda ซี อาร์ วี Honda เอช อาร์ วี ก็มีหลายคัน
ใช่ครับ
หลายราคาให้คุณเลือก
ครับผม
ไม่ต้องไปเหนื่อยในวันนี้ใช้ออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ใช้แพลตฟอร์มของ
ใช่
CARSOME ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด
ครับผม
นะครับเพราะตอนนี้มันหมดสมัยแล้วที่เราจะ ตระเวนเข้าเต็นท์นู้นเต็นท์นี้เต็นท์นั้น
ตามเต็นท์ต่างๆ ใช่
โอ้ยแล้ววนกลับมาเต็นท์เดิม
ใช่
ต่อรองกันไปอีกคือมันวุ่นวายไปหมด
ใช่ครับ
นะครับวันนี้
แล้วบางทีเราเวลาเราเลือกช็อปสรรในเว็บไซต์อะไรพวกนี้ผมว่าอีกหนึ่งคือเขาสบายใจที่จะช็อป
ครับ อืม
ถ้าไปหน้างานเผลอๆบางทีรถอาจจะแบบสภาพไม่ตรงใจเราหรอกแต่บางครั้งเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธตรงนั้นได้เลยไงแต่การที่เราเลือกผ่าน
โดนโดนสังคมกดดันอยู่
ถูกต้อง
โดนเซลล์กดดันอยู่
ถูกต้องครับ
ความเกรงใจอีกอะไรอีกอืม
ใช่ใช่ครับ นี่แหละอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เราออกมารู้สึกว่ามัน คนคนคนน่าจะชอบอะไรเงี้ยครับ
นี่คือแพลตฟอร์มที่ต้องยอมรับครับทุกผู้ชมครับว่าเขามีจุดเด่นเขามีบุคลิกอย่าง CARSOME เองเรารู้จักผ่านออนไลน์มาผมรู้จักผ่านสื่อต่างๆมาแต่ยังไม่ได้มารู้จักเขาอย่างเป็นทางการ
ครับผม ครับผม
วันนี้เราได้มาดูแล้วล่ะว่าของเขาเองเนี่ยทำไมเขาถึงกล้าบอกว่าจบทุกปัญหาที่ CARSOME
ครับผม
ก็บอกแล้วเขามีบริการต่างๆรองรับไว้หมดแล้ว
ถูกต้องครับ
เขามีทีมผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการซื้อและการขายรถการตรวจสภาพรถหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดทั้งซื้อเข้าและขาย
ครับผม ขายออก
ดังนั้นเนี่ยรถที่ผ่านการคัดสรรผ่านการตรวจของ CARSOME แน่นอนครับมีมาตรฐานกลางแน่นอน
ครับผม
ชัวร์ชัวร์รถไม่ชนหนัก
ใช่ครับ
รถไม่ย้อมแมว
ครับผม
รถไม่มีปัญหาจุกจิกหรือถ้าหลุดหูหลุดตาผมเชื่อว่าคน error ได้
ด้วยความที่มันเป็นรถยูท
หลุดหูหลุดตามีได้
มีโอกาสเป็นอยู่แล้วครับ
ใช่ครับเป็นรถ used ด้วยเขามีแผนรองรับคือบริการอีกหนึ่งปีที่ศูนย์บริการแบรนด์นั้นๆจบจบจริงตรงนี้ซื้อคันนี้ก็เข้าศูนย์คันนี้
ถูกต้องครับ คันนี้ได้เลย
จบครับเพราะว่าไม่ต้องย้อนกลับเข้ามาหาพี่หนุ่มแล้วซื้อไป่เฮ้ยสตาร์ทไม่ติดเฮ้ยยางไม่ติดไม่ต้องมาทะเลาะกันแล้วเข้าศูนย์
ใช ใช่หรือหรืออีกหนึ่งบริการของเราที่ที่เพิ่มขึ้นมานะฮะถ้าลูกค้าไม่เข้าใจหลังจากที่ซื้อรถกับเราไปแล้วเนี่ยเรามี
แล้วจบ
call center ตัวหนึ่งเบอร์บริการฉุกเฉิน
อ่า
ยี่สิบสี่ชั่วโมงให้
เหรอ
เพื่อเอาไว้ประสานระหว่างอ่ะลูกค้ามีปัญหาโทรเข้า call center เรา
อ่าอ่าอ่า
เราประสานกับศูนย์บริการที่อยู่พื้นที่บริเวณใกล้เคียงนั้น
นั้นๆรับเรื่องมาก่อนอันนี้บริการนี้ได้กี่ปีครับ
ใช่อันนี้คือ อันนี้เบื้องต้นคือหนึ่งปีก่อนครับ
หนึ่งปีก่อนเนาะก็คืออย่างน้อยๆมีบริการฉุกเฉินด้วยมีเข้าศูนย์ของแบรนด์นั้นๆด้วยเฮ้ยครบนะผมว่าในวันนี้ความสะดวกสบายของลูกค้าคือสิ่งสำคัญ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับผม
แต่ลูกค้าต้องได้ความเป็นธรรมด้วย
ครับผม
ต้องได้ในเรื่องของมาตรฐานของบริการมาตรฐานของรถนั้นด้วย
ครับผม
แล้วผมเชื่อว่าแพลตฟอร์มของ CARSOME เนี่ยตอบโจทย์นั้นครับและตอนนี้นะครับไม่ได้มีแค่คุณภาพของรถที่ดีๆไม่ได้มีแค่บริการดีๆเขายังมีแคมเปญดีๆด้วยครับแคมเปญจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกัน
ครับผม
สำหรับโปรโมชั่นของ CARSOME ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเขาก็มีดีลแรงแซงทุกโปรนะครับรถมือสองดอกเบี้ยป้ายแดงเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ CARSOME เท่านั้นนะครับและยังมีข้อเสนอสุดพิเศษที่ช่วยให้คุณซื้อรถมือสองในฝันได้ง่ายสุดๆนะครับตอนที่หนึ่งคือดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นตอนที่สองฟรีบริการรับส่งรถในเขตกรุงเทพและปริมณฑลต่อที่สามฟรีกล้องติดหน้ารถจากเสี่ยวมี่มูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อที่สี่นะครับตรวจเช็ครถฟรี สามสิบห้า รายการพร้อมส่วนลดสินค้าและบริการจากฟิตออโต้ต่อที่ห้าครับล้างรถแพ็กเกจแพลตินัมจากวิสานะครับเพียง หนึ่ง ร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ต่อที่ หก ลดจัดหนัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แพ็กเกจขัดเคลือบสีรถด้วย Duo Layer จากโพลีเคม และสุดท้ายครับต่อที่ เจ็ด ฟรีค่าโอนจัดไฟแนนซ์และตรวจสภาพรถนะครับ ระยะเวลาโปรโมชั่นนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับ และอย่าลืมนะครับ ซื้อขายรถยนต์มือสองต้อง CARSOME มั่นใจง่ายเหมือนนับ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
นะ
เออ ตอนแรกผมฟังนะ ผมฟังจากสโลแกนจากในโฆษณานะ
เริ่มคุ้นหูไหม
มันยังไงวะ
ง่ายไหม
มันง่ายยังไงวะ
ใช่ครับ
แต่วันนี้ได้มารู้จักกับพี่หนุ่ม ได้มารู้จักกับแพลตฟอร์มของ
ครับผม
CARSOME จริงๆได้มาสัมผัสจริงๆ
ครับผม ครับ
เออ มันง่าย หนึ่งสองสาม
ง่ายครับง่าย ใช่ครับ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย โอเคพี่ ทั้งซื้อและขาย
จบที่เดียวครับผม
โอ้ย จริงจริงจริงเหมือนที่เขาว่ากันครับทุกผู้ชมครับไม่ย้อมแมวด้วยวันนี้มาไม่เสียเวลาเปล่า
ครับ
ผมได้รู้จักกับ CARSOME และได้รู้จักกับพี่หนุ่มด้วยต้องขอบคุณมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครับครับ
แล้ววันนี้นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมได้รู้จักกับแพลตฟอร์มซื้อขายรถมือสองของ CARSOME กันอย่างเต็มรูปแบบ
ครับผม
รู้แล้วเราว่า CARSOME มีจุดดีมีจุดต่างอย่างไรกับเจ้าอื่นๆ
ครับผม
ท่านผู้ชมเลือกได้ครับท่านผู้ชมตัดสินใจได้ครับว่าบริการไหนเหมาะกับคุณมากที่สุดแต่อย่างที่เราพาท่านผู้ชมมารู้จักแล้วว่า ง่ายๆจริงๆกับการซื้อขายรถยนต์มือสองของ CARSOME บนแพลตฟอร์มนี้มีทั้งออฟไลน์ก็คือมาที่
อ่า
Experience Center ทั้งห้า
ใช่ครับ
สาขานี้ หรือถ้าคุณผู้ชมนะครับไม่สะดวกที่จะเดินทางมาแบบนี้เจอฝนตกบ่อยๆแบบนี้เข้าไปที่เว็บไซต์อะไรครับพี่
คาซัม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
นะแล้วคุณก็จะได้รับบริการอย่างที่พี่หนุ่มบอกมา
ครับผม
ง่ายๆพารถคุณไปดูถึงบ้าน
ครับผม
ไปลองได้ถึงหน้าบ้าน
ใช่ครับ
ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจเดินเหมือนสมัยก่อนอีกแล้ว
ใช่ครับ
CARSOME บริการคุณถึงหน้าบ้านครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมวันนี้ผมขอขอบคุณพี่หนุ่มมากๆ
ครับขอบคุณครับพี่เต้ยครับ
ตัวแทนจาก CARSOME นะครับที่มาให้รายละเอียดได้อย่างดีมากๆครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับแพลตฟอร์มการซื้อขายรถมือสองของ CARSOME แสดงความคิดเห็นมาได้ชอบหรือไม่ชอบเรามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนกันครับทุกความคิดเห็นมีประโยชน์กับ CARSOME เพื่อนำไปปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงให้ทุกอย่างดีขึ้นเพื่อประโยชน์ของคุณคุณทุกท่านครับวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ